สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม Hearthstone นะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ deck ดรูอิด มานาล้นกันก่อนนะครับ เนื่องจากการ์ดที่ได้ฟรีจากการ login นะในช่วงนี้นะครับ ซึ่งเป็นการ์ดจากชุดใหม่นะ คืออีเซราผู้แทนมรกตนะครับร่ายเก้าเริ่มเกมเพิ่มมานาสูงสุดของผู้เล่นทั้งสองฝ่าย ห้า อันนะครับคำรามสู้ศึกได้รับคริสตัลมานา สาม อัน ใบนี้นะครับ ซึ่งทำให้ผมอยากทำ deck ที่มีมานาเยอะๆขึ้นมานะครับ ก็เลยลองจัด deck deck นี้ขึ้นมาดูนะครับ ซึ่ง combo ของ deck นี้ก็คือการใช้มานามหาศาลทำให้การ์ดเวทมนต์อย่างผลไม้ต้องห้ามนะครับ ที่ใช้มานาของเราทั้งหมดเนี่ยเลือกหนึ่งอย่างรับพลังโจมตีเท่าจำนวนนั้นใน turn นี้หรือเกราะสองเท่าของจำนวนนั้นในการจบเกมนะครับ ซึ่ง combo ของมันก็คือการใช้ผลไม้ต้องห้ามเมื่อมีนาเยอะๆแล้วนะครับ รวมกับอาวุธที่ได้จากอิกนิสอัคคีอมตะที่เมื่อเราหล่อหลอมแล้วเนี่ยจะได้อาวุธออกมา นี่ครับอาวุธพวกนี้นะที่จะเลือกได้จะเป็นค่าร่ายหนึ่งค่าร่ายห้าหรือค่าร่ายสิบนะครับ แต่ค่าร่ายนี้ไม่สำคัญที่สำคัญคือเราอยากได้วายุพิโรธครับ จากการเลือกนะครับให้ติดอาวุธเรามาให้ได้นั่นเองสำหรับใบนี้นะ เมื่อเราได้วายุพิโรธปุ๊บเราก็ใช้ผลไม้ต้องห้ามเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ตีเข้าหน้าคู่ต่อสู้ไปสองทีตับตับให้ทีเดียวแบบม่องเท่งไปได้เลยนะครับสำหรับ deck นี้ที่เหลือก็จะเป็นการยื้อการ boost mana เท่านั้นเองสำหรับ deck นี้นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเห็นเขาดำๆอย่าเพิ่งรำคาญผมไปย้อมเขามานะแล้วแม่งล้างไม่ออก <laughs> เดี๋ยวคงจะจางไปเองมั้งไม่รู้สิโอ้โหโคตรดำเลยนะครับทนดูเขาดำๆไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้นะ ไปลุยกันเลย ขอแนะนำบริการเติมเกมออนไลน์ เติมเกมผ่าน The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยไม่มี refund ร้านเปิดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สนใจติดต่อที่ at The Hunt Shop ถ้าเติมเกมออนไลน์ นึกถึง The Hunt Shop
แสงสว่างจะนำเราสู่ชัยชนะ
ได้ยินเสียงเพลงตามสายลมไหม
โอ
เธอจ๋า
้ เจอกับ Please นะ เอาออกไปครับ เก็บไว้แต่ต้นกล้า Force Lotus เพิ่มให้ครับ มานาสูงสุด จบ turn ไปก่อนเลย turn สองก็เนี่ยครับ หล่อหลอม อุ๊ยอ่ะตาม step ครับหล่อหลอมไป turn สามจุดสูงสุดใหม่ Love Everlasting นะครับทำให้เวทใบแรกที่ร่ายแต่ละ turn ครับมีค่าร่ายลดลง ไม่เป็นปัญหา boost mana เรียกโครโนบูส เรียกแมงออกมาแล้วตีเจ็บแล้วไงเล็กน้อยไม่เป็นไร เราจั่วการ์ดครับสองใบมา แล้วเราก็ลงตัวฮิวด้วยไหม ไม่เอาลงยั่วยุดีกว่า
แวะดมดอกไม้ข้างทาง
จบ turn ตัวยั่วยุนะครับนักเดินทางทอทัล เมื่อตายนะครับจั่ว minion ยั่วยุแล้วก็ลดค่าร่ายลงสอง จั่วมา คริสตัลอาร์คโคไนป้องกันออกมาแล้ว ลง sentry ลงมา แล้วก็เอา sentry ขึ้นมือนะครับ buff ด้วยห้าห้าเนี่ยใส่ นี่ด้วยโอ้โห ตัวฮิว รุนแรงเหลือเกินเราก็ลง ยั่วยุออกมาอีกแล้วเราก็ใช้อิกนิสลงมา
แล้วไฟของไททันไม่มีวันดับ
อิกนิสลงมาแล้วเอาเอาเลยไหมค่าร่ายห้าไหมเพื่อจะช่วยได้ ค่าร่ายหนึ่งนั่นแหละ วายุพิโรธมาแล้วนะครับแล้วก็ คำรามสู้ศึกยิงสอง จบ turn ครับ
เริ่มการทำลาย
วอยเร อ๋อฮะ โอ้ยเจ็บ อุ้ยเราต้องใช้เรามั่งสองครั้งนะครับ จบ turn สุบซับสุบซับ ฆ่าไปก่อนบอร์ดไม่มีแล้วนะครับ อือหือ อ่าหัวใจแตกไปแล้ว จังหวะนี้ ก็ได้เวลา boost mana ซีซีซีนะครับ boost mana เพิ่มไปตอนนี้เรามีสิบเอ็ดแล้ว ยี่สิบห้า
เราคือเสียงแห่งไอ
ลงยั่วยุลงมาฮะฮะ เรายึดไหมไททันยึดไหม อืม
แวะดมดอกไม้ข้างทาง
ยั่วยุดีกว่า บูสมานา
สิ่งจะถูกหล่อเลี้ยงเมื่อวัฏจักรเริ่มใหม่
แล้วก็ลงตัวฮิวมา
รู้สึกถึงของขวัญจากดวงตะวันไหม
ปืนไว ยิงหนึ่งด้วยไม่เอาครับไม่ต้องยิงก็ได้ แคริเออร์มาแล้ว
เราคือเสียงแห่งอา
อ๋อฮะ จบเกมเลยไหมน่าจะได้นะ เดี๋ยวนะ อันนี้เปลี่ยนเป็นตูดหนึ่ง เอ่อจั่วก่อนเนาะจั่วแล้วก็ไม่มีต้องนี่แหละ
เมื่อกี้ข้าคิดอะไรอยู่นะ
บังคับอินเดียนตีกันให้หมด จั่วกาฮัท อ่าฮะอ่าฮะ แล้วเราก็ตีตัวนี้
งานของข้าลุล่วง
เราถูกทำลาย
แล้วเราก็ใช้สามมานา
เราถูกทำลาย
แล้วไม่โดนตัวนี้อีกหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ลงมาเมื่อใช้มานาจนหมดจะยิงตามมานาของเรานะครับก็เลยยิงไปเลยสิบหก ก็มาสิครับไม่มียั่วยุก็เรียบร้อยอ่ะ มาเลย เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย ไปจบเกมได้ ผ
ถอยไป เดี๋ยวนี้
ู ตีสิบแปดสองทีแล้วแต่ทีเดียวก็ตายแล้วไปอุยา ปรับประเบอก็ประมาณนี้นะครับสำเร็จแล้วสำหรับคอมโบของเรานะในตาแรกเลยนะครับโชคดีจริงๆนะ ตาต่อไปสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไปลุยกันต่อ เจอกับโรคือ อือหือ
ได้ยินเสียงเพลงตามสายลมไหมเธอจ๋า
ไม่เอาเลยครับอยากจะจั่วได้ด้วย total มากกว่าจะลดค่าร่ายแต่ว่าไม่ได้นะครับได้มาเป็นจุดสูงสุดใหม่จี้พสุธาแล้วก็อเล็กซ์ตราซ่าเท่านั้น Boost mana เกินได้คนละห้าไปอู้หูจั่วได้ขอบเขตไร้สิ้นสุดไม่ดีนะครับอยากจะเอาไว้ใน deck นั่นแหละเผื่อเรา combo กับจี้พระจุธาได้นะในการจั่วมาแล้วฮิวร้อย <laughs> ฮิวร้อยหนึ่งเลย ใช้เวทเตรียมพร้อมเพื่อลดค่าได้เวทมนต์แล้วก็ใช้กองโจรปล้นสะดม จั่วโจรสลัดขึ้นมือสองใบ
ถอยไปเดี๋ยวนี้
ตีหน้าไปก่อนครับจิ้ม เธอนี้เขาน่าจะลงอาวุธนะอาวุธที่ตีจั่ว เขามี combo น่าจะเป็นโพลโทส เพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยงเลือดไว้นะครับ ทำไมไม่ตีอ่ะไม่ได้งั้นเหรอโจรสลัด โจรสลัดที่เปลี่ยนพลังไอ้ตัวนี้เป็นสามสามนะนี่ไงได้ไงทำไมตะกี้ไม่ตีอ่ะ
이 리 주 시면 제가 광 내드 릴게요.
เข้ามา โอ้โหไม่เท่าไหร่ อือฮะ
ถอยไปเดี๋ยวนี้
ตีไป จบเธอครับ แล้วเราจะฮิวนะครับเทิร์นหน้ามีหกมานา ให้เขาลง minion มาอีก
สมบัตินี่ไม่คู่ควรกับโจรสลัด
อ่าฮะ เด ยิงเลย จัวอ่าฮะ ยังไง เหรียญด้วย
นี่สิสมบัติของจริง 이리 주시면 제가 광내드릴게요.
โอ้ นี่ไหม ยิงหกว่ะ
แวววาวมีดีแค่เอาไว้ทุบ
จบเธอล้างบอร์ดไปก่อนครับตัวนี้ลงมาถ้าเราส่งท้ายเนี่ยจะยิง หนึ่งแต้มนะครับตามมานาของเรานะครับมีหกก็ยิงหกแบบสุ่ม เธอหน้าเราสามารถใช้จี้พระสุธาฮิวได้อย่างมากก็สิบนะครับมากสุดนะคือสิบ จั่วการ์ดสามใบ combo สุ่มทำลาย minion หนึ่งตัวนะครับ เขาจะหาชิ้นส่วน combo นะในการเล่นโพลทอส นี่คือยิงสองนะครับรับเหรียญหนึ่งใบ จบ turn นะฮะ ได้เวลาฮิว ฮิวสิบไปเลย จบ turn ครับ ใบ อือหือ
สมบัตินี่ไม่คู่ควรกับโจรสลัด
เริ่มการทำลายล้าง
อ่าฮะ จั่วการ์ดมาได้ฮิวอีก
รู้สึกถึงของขวัญจากดวงตะวันไหม
คนได้การ์ด ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมือด้วย
ถอยไปเดี๋ยวนี้
จบเทิร์นครับตีหน้าไป
สู้ไปกับข้า
เข้ามาเข้ามา อู้หูเกือบตาย ได้ตะปบมาช่วยได้อยู่ตะปบ เดี๋ยวก่อนตะปบฮิวก่อนนะ
รู้สึกถึงของขวัญจากดวงตะวันไหม
อันนี้ฆ่าสองตัวตะปบฆ่าตัวเดียว จบเทิร์นครับ ยี่สิบเอ็ด บวกห้า การ์ดจะหมดเด็กแล้วนะ
เจ้ากลั้นหายใจไว้นาน
มาแล้ว combo นะครับ
นี่สิสมบัติของจริง
combo โพรทอสไง
เอ็นทาโรทัศนะ เอ็นทาโรทัศนะ
อาหารวมล่าง
การหลอมรวมเสร็จสิ้น
นี่สิสมบัติของจริง
ข้าต้องเอ็นทาโรทัศนะ
ตายว่ะ เพราะมันตีสิบหก
เอ็นทาโรทัศนะ การหลอมรวม
โอ้โหไม่ทันครับ คอมโบโพทอสนะฮะนี่นะ เงี้ยว โอ้โหเลือดยี่สิบสี่นะไม่รอดนะครับ จะรอดไหมนะเจอสายต
ยินดีต้อีนรับผู้กล้า
รอหลอมไปก่อน เซิร์กเหรอ กับดักเหรอ กับดักวะฮะ บูสมานาหน่อย
ป่าใหญ่และ
เอ็กซ่าโนเอล
บ้านใหม่ของเรา
ลงมา
แล้วไฟของไททันไม่มีวันดับ
อิกนิสลงมา เอาไล่ห้าก็ได้ วายุพิโรธมาแล้ว จั่วการ์ดหรือว่ายิงสี่ ได้เกราะ จั่วการ์ดสองใบ ตัวเกราะดีกว่า
เสร็จแล้ว
เจ้านี่อาจอยู่ในสายพันธุ์ใหม่ก็ได้
อือหือ
ตามรอยไป
ต้อง
ค้นพบใหญ่เลย
ตามรอยไป
เข้ามา
มันลุกไหม้ในตัวเรา
ถอยไปเดี๋ยวนี้
มันลุกไหม้ในตัวเรา
จบเทิร์น ตีเอาโล่ครับ บูแล้วก็บัฟพวกนี้โอ้ กับดัก ก็คิดไว้แล้วว่าคุณต้องอย่างนี้
แวะดมดอกไม้ข้างทาง
บัฟตูดสาม
ถอยไปเดี๋ยวนี้
เป็นห้าค่าตัวหนึ่ง อาหา ตายอยู่ดี จัวซีรีแอกขึ้นมาให้ชื่นใจหน่อยเฮ้อะ ไม่ก็ตะปบ เอาโถเอ้ยไม่ได้วะได้นี่มาแทน ผ่าน ขอฮิวหน่อย
แวะดมดอกไม้ข้างทาง
จบเทิร์นครับยังไม่ตีนะเก็บวายุพิโรธไว้ก่อน อือหือ มาแล้วซิเลียก จั่วไป โอ้ยโอ้ย
ไม่มีเวลามาเล่นเกมแล้ว
ถอยไปเดี๋ยวนี้ ถอยไปเดี๋ยวนี้
ใช้ไปเลยก็ได้ ไม่ต้องคอมโบยักษ์ก็ได้ <laughs> ตีไปก่อนจะตายแล้ว
ข้ามาแล้วแม้เจ้าไม่บอก
อ้าวซีรีแอกไม่ตายเฟ้ย โอเคแจ่มแจ่มเลย
ไร้ความสำคัญ ไร้ความสมบูรณ์แบบ
จบ turn boost mana แล้วเราก็ฆ่าอีแม่มันไปแล้วด้วยนะครับ ลงมาเลยไม่กลัว ลงมาเลย เดี๋ยวเราจะขุดซีรีแอกออกมาพร้อมกับยาน
ไม่ใช่หยอก
อ๋อฮะ
เราปรับ
ว้าย ตายแล้วคุณพระ
ข้าได้เห็นการรังสรรค์ และข้าจะเป็นผู้ทำลาย
เอาตัวรอดไปก่อนครับ <laughs> งั้นก็จะตายให้ได้ หายไปก่อนใจเย็นๆ อือหือ ยั่วยุแล้วก็พลังฮีโร่ จิบจับจิบจับจับ อือหือฮิวก่อน ร่ายสี่ ขึ้นมืออ๋อไม่ใช่เพิ่มพลังงั้นเหรอ
พอกันที
อ้าวปะโถยอม ยอมซะงั้น ปั๊บปะเบอตายนี้ยังไม่ทันใช้นะครับไอตัว combo ของเรานะแต่ก็ชนะไปได้ด้วยการยื้อนะครับก็จบลงไปแล้วนะประมาณนี้นะครับไม่ combo ไม่ติดก็ยื้อได้นะครับสู้ได้อยู่แหละเจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ